สามที่เที่ยว เจ้าที่แรง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่ทำพิเรนหยิบฉวยอะไรกลับมา สถานที่ท่องเที่ยวจำนวนมากในบ้านเรา นอกจากจะมีความสวยงามและมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดแล้ว ก็ยังมีตำนานเรื่องเล่าขานในหลากหลายมิติ รวมถึงมีความเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณ เจ้าที่เจ้าทางอาถรรพ์ลี้ลับซึ่งมีทั้งเรื่องจริง เรื่องแต่งและมุขปาฐะคำบอกเล่ากล่าวขานสืบต่อกันมา เราจึงขอคัดสรรสามสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในบ้านเราที่ขึ้นชื่อในเรื่องเจ้าที่แรงมานำเสนอเพื่อเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่แตกต่างไปจากบรรยากาศการท่องเที่ยวทั่วไป หนึ่ง สถานที่ลึกลับดงพญาไฟ เขาใหญ่ เขาใหญ่ในอดีตคือดงพญาไฟ ป่าในตำนานดินแดนป่าดงดิบรกชัฏที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายพอยันอันตราย และเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับจากภูตผีวิญญาณ เจ้าป่าเจ้าเขาซึ่งมีเรื่องเล่าขานว่ามีคนเคยเจอ เสือสมิง ผีขโมด โป่งข้าง และภูตผีอีกหลายสายพันธุ์ในผืนป่าดงดิบแห่งนี้ เขาใหญ่วันนี้แม้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้น ของเมืองไทยแต่ที่นี่ก็ยังมีเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับปรากฏเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง ถึงขนาดมีคนนำทั้งเรื่องจริงเรื่องแต่ง ไปเขียนเป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กขาย ดังเช่นเรื่องผีพรางตาหรือผีบังตา ซึ่งปรากฏเป็นข่าวดังครึกโครมเมื่อไม่นานมานี้ ว่ามีเด็กหลงป่าที่เขาใหญ่ ที่แม้จะมีคนออกระดมตามหากันมากมายแบบแทบพลิกแผ่นดินก็หาไม่เจอ ทั้งๆที่เธอนั่งอยู่ตรงจุดนั้น และได้ตะโกนร้องเรียกผู้ค้นหาที่เดินผ่านไปมา ซึ่งเธอมองเห็นเขาเหล่านั้นชัดเจน แต่ว่ากลับไม่มีใครเห็นใครเห็นหรือได้ยินเธอเลย จากคำบอกเล่าของเด็ก จนกระทั่งมีการทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ถึงได้พบเจอเด็กคนนี้อยู่ในสถานที่ ที่เคยค้นหาเดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบแบบปาฏิหาริย์ ดงพญาไฟเปลี่ยนผ่านมาสู่ของการพัฒนา มีตัดถนนพาดผ่านพร้อมกับการเปลี่ยนชื่อแก้เคล็ด เป็นดงพญาเย็น จากนั้นก็ได้กลายเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ปัจจุบันเป็นส่วนสำคัญของมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นเจ้าที่ปกปักรักษาเขาใหญ่ และผู้ผ่านไปมารวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาดีมีจิตกุศลก็คือ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ หรือที่เดิมคือศาลปลัดจาง สร้างขึ้นเพื่อรำลึกสดุดีในวีรกรรมความกล้าหาญของปลัดจางหรือนายจางนิสัยสัตว์ ผู้ปราบโจรบนเขาใหญ่ได้สำเร็จเมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อน จนเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในบริเวณนั้น เจ้าพ่อเขาใหญ่ปัจจุบันย้ายมาจากศาลปลัดจางฝั่งนครนายก ตั้งอยู่บริเวณด่านเก็บค่าธรรมเนียม ฝั่งปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ ซึ่งนักท่องเที่ยวและผู้ผ่านทางนิยมแวะสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวขอพรให้ประสบในสิ่งที่หวัง สอง คำชะโนด หรือวังนาคิน ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของวัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คำชะโนด ในภาษาถิ่นมาจากคำว่า คำ คือแหล่งที่มีน้ำซับไม่เคยเหือดแห้งกับคำว่าชะโนด คือต้นชะโนดต้นไม้ประจำถิ่นของที่นี่ คำชะโนดหรือป่าคำชะโนด หรือเกาะคำชะโนด มีลักษณะเป็นเกาะที่น้ำจืดที่ดูคล้ายเป็นป่าลี้ลับลอยน้ำอยู่กลางบึง โล่งกว้างอย่างน่าทึ่งที่นี่มีต้นชะโนด ต้นไม้โบราณหายากที่มีส่วนผสมของ ต้นตาล มะพร้าว และหมาก ในสัดส่วนเท่าๆกันอย่างลงตัว เชื่อกันว่าป่าคำชะโนดเป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง โลกมนุษย์กับเมืองบาดาล โดยมีเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้คือ องค์พญานาคราช เจ้าปู่ศรีสุโธ และนาคราชเทวีแม่ย่าศรีปทุมมา ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้คำชะโนดยังมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องราวของผีจ้างหนัง หรือที่คนอีสานเรียกว่าผีบังบด ซึ่งเคยปรากฏเป็นข่าวโด่งดังในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อมีกลุ่มบุคคลอ้างว่าสามารถบันทึกวิดีโอภาพของเปรตและภูตผี ที่ป่าแห่งนี้มาชมหนังกลางแปลง เรื่องนี้ต่อมาได้มีการพิสูจน์ว่า ไม่จริงเป็นเรื่องหลอกลวงเฟกนิวของยุคนั้น แต่ก็ยังมีผู้ที่มักเรียกติดปากกันว่าตำนานผีจ้างหนังคำชะโนด อย่างไรก็ดีที่นี่มีเรื่องจริงที่ชวนกังขาก็คือ ข่าวการทยอยผูกคอตายนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ไปเที่ยวคำชะโนดกลับมา ซึ่งเชื่อกันว่ากลุ่มผู้ตายอาจไปลบหลู่หรือกระทำสิ่งมิควรที่ป่าแห่งนี้ก็เป็นได้ นอกจากนี้ก็ยังมีคำบอกเล่าจากคนในพื้นที่ว่า เคยมีคนมาแอบนำต้นชะโนดออกไปปลูกที่อื่น แต่สุดท้ายไม่นานก็ต้องนำมาคืน เพราะอยู่ไม่เป็นสุข เจ็บไข้ได้ป่วยประสบแต่เรื่องไม่ดี ปัจจุบันคำชะโนดคือสถานที่ท่องเที่ยวสายมูอันดับต้นๆ ของเมืองไทยที่คนนิยมเดินทางมาบนบานศาลกล่าวอธิษฐานขอพร ขอหวยขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากที่ผ่านมามีผู้มีโชคดีมาขอเลขเด็ด ตีความแม่นถูกหวยจากที่นี่กันไปนักต่อนัก สำหรับสิ่งน่าสนใจขึ้นชื่อบนเกาะคำชะโนดนั้นก็นำโดย ศาลของเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุม พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของสถานที่แห่งนี้ ที่แต่ละวันจะมีผู้คนที่เคารพศรัทธาเดินทางมากราบสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมากันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ก็ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อคำชะโนด บ่อน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทางเข้าออก ระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์ของเหล่าพญานาคสามปราสาทหินพนมรุ้งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังถิ่นอีสานใต้ ปราสาทหินพนมรุ้งตั้งอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นปราสาทหินที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในเมืองไทย ปราสาทหินพนมรุ้งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า เคยเป็นทั้งศาสนสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย และศาสนสถานในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ปราสาทหินพนมรุ้ง นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์และสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญแห่งดินแดนอีสานใต้ ซึ่งมีความเชื่อว่าที่นี่มีทั้งเทพเจ้าฮินดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางพุทธ และเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อท้องถิ่นคอยปกปักรักษา ปราสาทหินพนมรุ้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองบุรีรัมย์ ทุกๆปีทางจังหวัดบุรีรัมย์จะมีการจัดประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ให้ผู้สนใจเดินขึ้นไปทำพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขา ซึ่งเชื่อกันว่าจะประสบโชคดี ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งปัจจุบันจะจัดในช่วงต้นเดือนเมษายน ซึ่งจะตรงกับช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ส่องตรงลอดช่องทะลุประตูทั้ง สิบห้า ช่องของปราสาทเป็นแนวเดียวกัน อันถือเป็นดังสิ่งมหัศจรรย์ชองปราสาทแห่งนี้สำหรับผู้มาเยือนปราสาทหินพนมรุ้งที่นับถือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ก็จะมาขอพรบนบานศาลกล่าว หรือทำพิธีบวงสรวงในพิธีของศาสนาพราหมณ์ก็ตามแต่จิตศรัทธา นอกจากนี้ก็ยังเคยมีพวกอวิชชา อวดอุตริมาลองดีลองของ กระทั่งเคยไปทำลายเทวรูปโบราณที่พนมรุ้ง ซึ่งเคยเป็นข่าวโด่งดัง ในส่วนของผู้มาเที่ยวชมปราสาทหินพนมรุ้งนั้น ก็สามารถเที่ยวชมความงามและเรียนรู้สิ่งน่าสนใจ ที่ชวนทึ่งของปราสาทแห่งนี้ได้ตามปกติ แต่ต้องไม่แอบนำเศษซากโบราณสถานก้อนอิฐหินดิน กลับบ้านด้วยความเชื่อที่ผิดๆ เพราะมีข่าวปรากฏอยู่บ่อยครั้ง ว่าใครที่แอบหยิบสิ่งต่างๆ จากที่นี่ไปสุดท้ายไม่นานก็ต้องส่งคืน เนื่องจากอยู่ไม่เป็นสุขเจ็บไข้ได้ป่วยประสบแต่ปัญหา เรื่องไม่ดีในชีวิตซึ่งปราสาทหินพนมรุ้งถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว ของเมืองไทยที่ขึ้นชื่อในเรื่องนี้มากถึงขนาดมีคนพูดว่าที่นี่มีคำสาปหากใครคิดมาทำไม่ดีมิร้าย หรือแอบมาขโมยอะไรกลับไป มันจะต้องมีอันเป็นไป และนี่ก็คือสามสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในเรื่องเจ้าที่แรง ซึ่งบ้านเรายังมีอีกหลากหลายแห่งอาทิภูกระดึง ที่มีเรื่องเล่าอาถรรพ์ลี้ลับอยู่บ่อยครั้ง ถ้ำนาคา ที่มีคนนิยมมากราบไหว้ขอพร ซึ่งล่าสุดเป็นข่าวดังจากแสงสีฟ้าที่ปรากฏบนหินหัวงูและหาดหินงามแห่งหมู่เกาะตะรุเตาที่ขึ้นชื่อเรื่องคำสาปตะรุเตา ซึ่งหากใครนำก้อนหินบนหาดนี้กลับไปต้องรีบนำส่งคืน เพราะอยู่ไม่เป็นสุข นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายแห่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องเจ้าที่แรง พร้อมทั้งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา ไม่ว่าจะเป็นตามแหล่งธรรมชาติป่าเขาวัดวาอารามโบราณสถานต่างๆ ซึ่งแม้นี่จะเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องใช้วิจารณญาณในการอ่าน อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ที่เดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเคารพ ให้เกียรติสถานที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่ทำพิเรนอุตริหรือแอบหยิบฉวยอะไรกลับมา ส่วนใครที่เที่ยวตามแหล่งธรรมชาติป่าเขาก็ต้องไปเดินในเส้นทางที่กำหนด อย่าออกนอกเส้นทางมิฉะนั้นอาจจะหลงป่าหลงทางเอาได้ง่าย รวมถึงเราควรเที่ยวแบบมีจิตสำนึกรับผิดชอบ เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่นั้น นำกลับมาเพียงภาพถ่ายและความประทับใจ จากกำลังใจของท่านที่เข้ามาติดตามและชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่